สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลครับประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ 19 ครับพฤศจิกายน 2568 ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลครับที่เข้มข้นและก็น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าจะเจอกับนัดประจำหน้าคลิปแบบนี้นะครับมีแนวทางฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นครับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีครับเมื่อคืนนี้นะครับยินดีกับพี่ๆในชมรมทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รอบเย็นครับตัวเน้นนะครับที่เราจัดวางไว้กินกันแบบเต็มๆนะครับบวกชุดอัลบั้ม3นะครับกินกันแบบเต็มๆอีก1ชุดครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยตกรอบดึกครับซุปเปอร์ VIP อย่างที่นั้นบอกไปนะครับตัวที่มั่นใจมากที่สุดอย่างทางด้านของแนวสกอตแลนด์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆด้วยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับเป็นคอบอลและนักลงทุนเหมือนกันนะครับอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับนัดทิ้งทางเข้าชมรมไว้ให้แล้วนะครับลองเปิดใจดูนะครับมีแนวทางฟุตบอลดีๆที่คัดสรรทุกวันจัดวางไว้ในชมรมนะครับก็ตามมาเจอกันได้เลยนะครับมาโอเคครับวันนี้เกมคู่แรกนะครับที่น่าสนใจเนี่ยเราจะลุยกันที่ฟุตบอลนะครับทางด้านของบราซิลซีรีเอครับเป็นซานโตสเปิดบ้านนะครับวันนี้พบกับทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านของนะครับ มิราโซนะครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มเนี่ยแหมเขามองว่าซานโตสในถิ่นดีกว่ามิราโซอยู่เล็กน้อยนะครับกับเงื่อนไขวันนี้นะครับก็ถ้าจบเสมอเนี่ยซานโตสเองยังตัวชาไปข้างหนึ่งแต่หากซานโตสเอาชนะได้ก็ได้เห็นแบบเต็มๆเท่าจากภาพรวมที่นัดไปเจาะลึกมาวันนี้มองทีมเยือนครับอย่างมิราโซได้เลยบุกมาวันนี้นะคิดว่าน่าจะมี1แต้มกลับออกไปจริงอยู่ครับซานโตสวันนี้อาจจะได้เปรียบเรื่องในบ้านแต่ความสม่ำเสมอนะครับในเรื่องของผลงานโดยรวมเนี่ยมิราโซไม่ได้เป็นรองเลยครับหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวจาก5เกมนะครับแล้วก็ชนะ3ด้วยเสมอ1วันนี้อาจจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกเล่นเป็นเกมเยือนแต่ผลงานของซานโตสก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแถมแนวต้านวันนี้เองยังเปิดมาไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้นัดมองว่าคู่นี้นะครับน่าจะแบ่งแต้มกันไปมองทีมเยือนครับอย่างมิราโซได้เลยครับ คู่ที่2ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลบราซิลซีรีส์เอครับเป็นฟูมิเนนเซ่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างฟลาเมงโกเลยนะครับฟลาเมงโกอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวนะครับก็วันนี้เขามองว่าฟลาเมงโกดูดีกว่าครับแม้จะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนกับเงื่อนไขบุกมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮคู่นี้ครับนัดเจาะลึกไปดูนะครับภาพรวมของ2ทีม ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับและนัดยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่เกมในบ้านของฟูมิเนเซ่มีโอกาส ไม่แพ้จ่าฝูงนะครับฟูมิเนนเซ่เนี่ยนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการหลุดแพ้ไปเพียง1เกมนะครับเสมอ1แล้วก็ชนะ3ส่วนฟลาเมงโกก็ยอดเยี่ยมครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการไม่แพ้เลยชนะ3เสมอ2วันนี้ฟลาเมงโกต้องการ3แต้มมากๆนะครับแต่ว่านัดดันไปติดใจเกมในบ้านของฟูมิเนเซ่ หลัง 7 เกมนะครับหลังสุดในทุกรายการที่เล่นในบ้านของตัวเองไม่แพ้กับใครเลยและเป็นการเสมอ 1 เก็บชัยชนะไปถึง 6 เกมวันนี้เกมในบ้านยังคงเหนียวแน่นและไว้ใจได้ครับเชื่อว่าฟูมิเนเซ่เอาตัวรอดได้ครับวันนี้จะมี 1 แต้มในบ้านของตัวเองนะครับไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้มองเจ้าถิ่นอย่างฟูมิเนเซ่ได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เรายังอยู่กันที่บราซิลซีเรียเอครับเป็นรองจ่าฝูงครับอย่างพันไมรัสเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างวิกตอเรีย BA นะครับพันไมรัสเนี่ยปัจจุบันยังลุ้นแชมป์ได้นะเพราะว่าตามหลังจ่าฝูงครับอย่างฟลาเมงโกอยู่เพียง 3 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพวกเขามีแรงจูงใจที่สูงมากนะครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าพันไมรัสเหนือกว่าเยอะมากเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะขาดครับด้วยผลต่างประตู2เมตรถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดแล้ววันนี้นัดชอบทีมเยือนครับอย่างวิกตอเรีย BA มองว่าถ้าจะแพ้วันนี้ไม่น่าขาดนะครับถึง 2 ประตูอย่างแน่นอนนะครับจริงอยู่ครับพันไมรัสมีผลงานที่ดีกว่าแถมแรงจูงใจยังดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมในบ้านด้วยแต่ว่า 2 เกมล่าสุดก็มีปัญหาชัดเจนนะครับหลุดแพ้มาถึง 2 เกมติดวันนี้นะครับจากภาพรวมเนี่ยแม่พันไมรัสอาจจะดีพอที่จะชนะแต่ไม่น่าขาดลอยถึง 2 ประตูครับวัดใจทีมเยือนอย่างวิกตอเรีย BA ได้เลยนะครับ3ทีมประจำหน้าคลิป YouTube วันนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยครับและอย่าลืมนะครับนี่แค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับตัวที่มั่นใจมากที่สุดรวมไปถึงชุดอัลบั้ม3พร้อมจัดวางไว้ให้ในชมรมทุกวันอย่างแน่นอนเปิดใจเข้าชมรมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นทางเข้าชมรมนัดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วแอดแอปเขียวมาได้เลยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ